สวัสดีครับ ไข่ต้มพาเที่ยววันนี้นะครับ จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกกันนะครับผม และสำหรับจุดที่พวกเราจะพาไปสนุกกันนั่นก็คือสวนกำนันเป้นั่นเองครับผม สำหรับการเดินทางมายังสวนกำนันเป้นะครับผมสามารถค้นหาใน จี พี เอส แล้วก็ตามแผนที่การเดินทางมาได้เลย แต่ขอแนะนำเรื่องการใช้รถนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้รถเก๋งเข้ามานะ เพราะว่าถนนหนทางค่อนข้างที่จะขรุขระนิดนึง ถ้ามีรถกระบะก็เอารถกระบะมาก็ยังดีกว่ารถเก๋งนะครับผม และตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในสวนกำนันเป้กันแล้วนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับสวนกำนันเป้นะครับผมจะเป็นสวนส้มโอที่อยู่ติดกับลำธารของคลองมะเดื่อ จะมีน้ำไหลเย็นผ่านอยู่ข้างหลังนะครับผมสังเกตจะมีซุ้มต่างๆตรงนั้นนะครับ จะมีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกัน แล้วก็ใช้สำหรับกางเต็นท์นะครับ และในคืนนี้เราก็จะกางเต็นท์พักแรมกันที่นี่นะครับผมสำหรับบรรยากาศภายในก็จะเป็นลำธารนะครับผมคล้ายๆน้ำตกอันเล็กๆ แต่ว่าน้ำใสไหลเย็นมากครับผม แล้วบังเอิญว่าวันที่เรามาก็อากาศค่อนข้างจะเย็นพวกเราก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำกัน แต่ว่าก็มีบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไปติดตามชมกันเลยครับ สำหรับค่าบริการในการกางเต็นท์นะครับผม สวนกำนันเป้จะคิดค่าบริการอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อเต็นท์ต่อคืนนะครับผม ในกรณีที่กางใน ซุ้มนะครับผม ก็จะมีแคร่ไม้ไผ่ให้ใช้ด้วย และค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเต็นท์ต่อคืนสำหรับคนที่กางที่สนามหญ้านะครับผม ที่สำคัญคือสวนกำนันเป้นะครับ ไม่มีเต็นท์ให้เช่าและไม่มีบ้านพักให้เช่านะครับ ต้องนำเต็นท์มาเองทุกกรณี และก็ร้านอาหารจะปิดประมาณ ห้าโมงครึ่งเท่านั้นนะครับผม ขอแนะนำให้รีบตุนอาหารกันไว้ก่อนนะครับ เพราะกลางคืนก็จะ ไม่มีของขายนะครับ สำหรับทริปนครนายกของพวกเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวสักพักพวกเราจะพาทุกคนไปชมความงามของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม เป็นเขื่อนคอนกรีตอัดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าพร้อมกันแล้วพวกเราไปชมกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลกันแล้วนะครับผม จะสวยสดงดงามขนาดไหนบรรยากาศจะดีขนาดไหน เราไปติดตามกันเลยครับ ในส่วนของกิจกรรมบนสันเขื่อนนะครับผมก็จะมีรถกอล์ฟไฟฟ้าบริการให้เช่ามีทั้งแบบ สี่ ที่นั่งในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง แล้วก็ หก ที่นั่งในราคา ห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไข่ต้มด้วยนะครับ เพราะว่าทริปนครนายกของพวกเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ